ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ชวนชมไผ่น้อยครับ วันนี้พามาแยกไม้ครับ สายพันธุ์บิ๊กเอฟไอยราครับ วันนี้จะมาแยกลงกระถางดำนะครับ แล้วก็มีราชินีพันดอกครับ มีราชินีพันดอกอยู่สองต้นครับ จะแยกใส่กระถางใหญ่กว่าเดิมครับ อันนี้เพาะไว้ครับ ไม่ได้มีอะไรครับ ขวดน้ำเฉยๆ แล้วก็เพาะไว้ ก็ไปวางไว้เฉยครับ ราชินีพันดอกมีสองต้นครับ แล้วก็มี บิ๊กเอฟไอยราครับ เอาใส่ถุงดำไว้ครับ วันนี้ก็เลยจะมาใส่ กระถางใหญ่ขึ้น ถางแปดนิ้วครับ ดินมันแน่นครับ ก็เลยจะมาแยกลงกระถางดำครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ก้นกระถางผมก็จะลองด้วยนี่ครับ กระป๋องนี้ก็มาปลูกนะครับนี่ เคยปลูกไปรอบหนึ่งนะครับ พอดีแยกกระถางใหม่ก็เลยเอาไว้ครับ ก้นกระถางก็จะรองด้วยโฟมครับ โฟมขาวเหมือนเดิมครับ โฟมขาวครับ วันนี้ก็จะลองปุ๋ยด้วยครับ สิบสาม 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 สูตรเสมอครับ ออสโมโคส นี่ครับ ราชินีพันดอก ต้นนี้จะออก สีแดงๆครับ ต้นอื่นนี่เขียว ต้นนี้แดงครับ นี่ครับ มีปุ๋ยด้วยครับอันนี้ ดินที่ใช้ก็เป็นแกลบครับอันนี้ แกลบมะพร้าวสับแล้วก็ทรายหยาบ ผสมกันครับ ไม่มีใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูหมักไม่มี ผมไม่ได้ใช้ครับ อะไรครับ วันนี้ก็ จะแยกต้นนี้ก่อนครับเนี่ย ต้นนี้จะดันลงล่างนะครับ ผมจะดันลงล่าง โอ้ยไม่ได้ครับ เดี๋ยวเสีย เสียดายไม้ครับพี่น้อง กว่าจะโต ใช้เวลา เดี๋ยวจะปาด ใช้มีดครับ ปั๊บมีดคู่ใจครับ ปาดทิ้งหน่อยครับ จะได้ง่ายขึ้น แยกไม้เล็กๆแบบนี้ ไม่อยากให้ดินมัน แตกนะครับ อยากให้มันมีดินอยู่ ในราก ไม้สะเทือนมากก็ไม่ดีครับ เลือกตายไม่ตายหรอกครับแต่มันชะงักการเจริญเติบโตครับ ไม้มันจะชะงักนะครับ ผมก็จะ ดันขึ้นบน ดันขึ้นหน่อย นะครับ ดันลงล่างครับง่ายดี วันนี้ว่างๆครับ ว่างก็เลยมาปลูกไม้หน่อยครับ มาแยกไม้หน่อย ฝนก็จะตกนะครับเนี่ย ก็ ใครที่เลี้ยงชวนชมนะครับมือใหม่ๆก็ระวังหน่อยนะครับหน้าฝนเนี่ย ไม้เราเสียหายนะครับของผมยังเสียหายเลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้ดูแลมันครับ ปล่อยปละละเลยเกินไปครับ นี่ ก็จะมีอย่างนี้ครับ ตัวนี้เป็นมะพร้าวมะมะพร้าวสับ ไอ้ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าว ก็จะวางลงไปครับ ผมก็จะวางลงไปเลยครับ พยายามอย่าให้ดินแตก อย่าให้ดินมันหลุดออกนะครับ มันไม่ดีนะครับ มันจะมีผลต่อไม้นะครับ ถามว่ามันตายไหมไม่ตายหรอกครับเพียงแต่มันจะชะงักการเจริญเติบโตเติบโตของมันนะครับโอ้ยวันนี้พูดยังไงเนี่ย คนถ่ายคลิปก็ เครียดหน่อยช่วงนี้ เนี่ยครับมันก็จะมาเนี่ยดินที่ผสมไว้ครับ ก็จะมากลบหน่อย อ่ากลบลงไปครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ราชินีพันดอก ไม่รู้ว่าราชินีจริงหรือปลอมนะ เพราะว่าเมล็ดนี่สั่งซื้อครับ มาเพาะไว้ วันนี้มาราชินีนี่ผมไม่เคยเห็นต้นมันออกสีแดงๆนะครับ ก็คือไม้ที่เลี้ยงไว้ กับแดดอย่างเดียวครับต้นนี้ ไม่ได้ดูแลเลยครับ ก็เลยต้นก็เลยจะเล็กหน่อยครับไม้นี่สามเดือน นี่ครับ สามเดือนครับ อย่างว่านะครับชวนชม ผมก็ไม่เห็นมีใครจะปลูกได้สามเดือนไม้โตครับ ก็มันก็จะประมาณนี้แหละไม้สามเดือนนะครับ หรือบางบางบางคนที่เก่งๆเขาก็คงจะโตกว่านี้นะครับ แต่สำหรับผมนี่สามเดือน ได้แค่นี้ครับ เป็นไม้ที่ไม่ค่อยได้ ใส่ปุ๋ยนะครับ ราชินีพันดอก นี่ครับเก็บมา กระถางเก่าๆนี่แหละครับ เหมือนเดิมครับเนี่ย ยกขึ้นเลยครับจากดิน เสียดายปุ๋ยครับ ไม้ลูกชิ้นไอ้ไม้ไอติมนะครับนี่ ก็ใช้เมจิกไอ้ลิควิดครับใช้ลิควิดเขียนครับ ชื่อไม้ ไม้ไอศครีมไม้ไอติมครับบ้านเราเรียกไม้ไอติมครับ เอามาเขียน ติดไว้ครับเดี๋ยวลืมครับถ้าไม่เขียนลืมแน่นอนครับ บางคนไปซื้อมา พอเขาบอกว่าไม้ต้นนี้ชื่อ ชื่อไม้เสร็จพอกลับมาถึงบ้านเอาลืมแล้วครับ บางทีเราปลูกไม้ ปลูกชวนชมหลายสายพันธุ์ครับจำไม่ได้ ไม้ต้นนี้รากเดินดีนะครับ ถือว่าดีครับ รากเพียบเลยครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไว้ ปุ๋ยออสโมโคสก็ดีไปอย่างครับ ไม้ ไม้มัน รากมันเดินดีครับเวลาเวลาไม้มันอยู่ตัวนะครับ จะสังเกตว่าดินเนี่ยจะแข็งเลยครับ จะจับกันเป็นก้อนนะครับ <coughs> จะไม่เอาออกนะครับเนี่ย ปล่อยเลยครับ นี่ครับ ก็จะได้ ไม้แบบนี้อ้าวล้มเลยพี่น้อง ล้มอยู่แต่ไม่แตก นี่ครับ สวยนะครับ เป็นก้อนเลยครับ ฝนจะมาแล้วครับ สงสัยผมต้องรีบปลูกแล้วครับพี่น้อง กลบไปเลยครับเนี่ยดินที่เราเตรียมไว้ครับเอากลบไป ครับ ประมาณนี้ครับ กดนิดนึง กดด้านข้างเข้าด้านเข้าข้างในครับ เสร็จครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับปลูกชวนชมครับ เพชร ราชินีพันดอกครับตัวนี้ ตรงนี้จะมีใบนะครับเนี่ย ตอนเล็กๆนะครับ ตอนที่ไม้กำลังเกิดงอกงอกขึ้นมาผมไม่ได้เอาใบมันออกครับเนี่ย โตมาพอดีมัน ไม้มัน โตแล้วใบมันติดกับลำต้นนะครับมันก็จะเป็นแผล กลายเป็นว่าไม้มีตำหนินะครับเนี่ย ก็ต้องรอให้มันโตกว่านี้ครับมันก็คงจะหายไปครับ ราชินีพันดอก ก็จะมีต่อไปก็จะเป็น เอฟ บี ไอยราครับ เอฟ บี ไอยรา ครับผม เอฟ บี ไอยราครับ พอดีดินมันเริ่มแน่นนะครับผมก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ ทำไมพี่น้อง ใจรักครับใจรัก ใจรักก็ต้องทำครับ คนเรา ไม่มีใจก็ไม่ทำหรอกครับ ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่มีใจก็ไม่ทำ จริงไหมครับพี่น้อง คงไม่มีใครปลูกชวนชมประชดใครหรอกครับ <laughs> นี่เลย เอาออกหน่อยครับเอาออกหน่อย เดี๋ยวปลูกกันใหม่ เอ้ย ครับผม ไม้ไม่มีปุ๋ยครับไม่ได้รองปุ๋ยก็อย่างนี้แหละครับ เอาออกจากถุงนี่ ลำบากหน่อยนะพี่น้อง ยากหน่อยเลย คือไม่อยากให้ดินมัน แตกตัวครับ ผมก็เลย ทำแบบยากๆหน่อย อ่ะ โอเคครับ ดินมันแตกครับพี่น้อง โดนฝนครับ แน่เรียบร้อย สวยงามเหมือนเดิมครับ เอฟ บี อายาลาลากเดินดีนะครับนะ ผมจะ ปลูกใหม่ทำใหม่ พามาดูครับ วิธีปลูกไม้ของผม นี่ครับ ตั้งให้ตรงครับ ผมก็จะปลูกลงไป นะครับผมจะยกขึ้นมาใหม่ครับพี่น้องครับ ไม่ยุ่งยากครับ ไม้เจอฝนตายไปหลายต้นนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่ารอดทุกต้นนะครับ นี่เลย ปลูกอย่างนี้ครับ มือใหม่หัดทำครับ ใครๆก็ว่ามือใหม่มือใหม่นะครับ เสร็จแล้วนี่ครับเดี๋ยวเอามะพร้าวสับเล็ก มากบ ปิดข้างบนนะครับ เอฟ บี ไอยราดำครับ เดี๋ยวปลูกอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ขออีกหนึ่งต้นครับ นี่ครับ ถุงผมก็ฉีกทิ้งไปเลยครับ ชื่นชอบชวนชมเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อันไหนผิดอันไหนถูกว่ากันไปครับ ใจรักเราก็ต้องทำนะครับ ทำใน สิ่งที่เรารัก ก็ ฝากช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ มือใหม่นะครับ นี่ครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีใจไม่ทำ ไม่ว่าเรื่องไหนนะครับแม้แต่เรื่องความรักนะครับนี่วันนี้มีเรื่องความรักมาด้วยครับ คนเราทำด้วยใจนะครับ นี่เลยครับผม หนาตึบครับ นี่ นี่ครับแกะออกมาก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ผมจะเอาดินออกอีก นะครับ เอาดินออกหน่อยครับ ก็จะ เอาดินใหม่ใส่เข้าไป นี่ครับปัญหาคือ ผมเอาไว้ในถุงดำนะครับ มดมันเข้าไปวางไข่ ครับผม มดมันเข้าไปวางไข่ครับ ได้ไม้มาแบบนี้ จะดินออกหน่อยนะ ก็ ขอดินออกหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ได้แล้วครับ ดินมันเยอะไป ผมก็จะวางลงไปเลยครับ อ้าวไม่ได้ เอาออกหน่อยครับ เพราะว่าถุงมันใหญ่ครับถุงมันใหญ่มันเปลืองมากครับ ที่แรกผมว่าจะเพาะใส่ถุงไว้ครับ ก็เลยเปลี่ยนใจ เอามาใส่กระถางดีกว่าครับ นี่กระถางครับ จัดระเบียบ ให้เขาอยู่ตรงกลางครับ ดินเก่าก็จะเอาไป เก็บไว้ครับ เก็บไว้ก่อนดินเก่า ไม่ได้เอามาปลูก เลยนะครับผมผมจะเอาไปเก็บไว้ก่อนครับ กดลงหน่อยครับพี่น้อง จะไปหมักไว้ แล้วเอามาตากแดดครับ ใช้ดินใหม่ปลูกดินดินเก่าเก็บ เอาดินเก่าแดดดีๆแล้วก็ไปตากแดดครับ เป็นการฆ่าเชื้อราครับ แล้วค่อยเอากลับมาปลูกต่อ ก็จะได้เหมือนเดิมครับ นี่ นี่ครับ ผมจะดินออกอีกครับ ข้างหน้านี่ครับ ดินข้างบนครับดินข้างบนออกหน่อย เดี๋ยวจะเอามะพร้าวสับกบลงไปครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับ ยังไม่เริ่มแตกตาแล้วครับเนี่ยไม้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับท่านที่ชอบชวนชมนะครับ และท่านที่เข้ามาดูมาชม ก็ ฝากช่อง ชวนชมไผ่น้อยไว้ อีกหนึ่งช่องนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ